ตุ๊กตาไม้หลังตู้ มีตำนานหนึ่งที่เด็กๆโรงเรียนในชนบทมักเล่ากันว่า ถ้าใครเจอตุ๊กตาไม้หลังตู้ อย่าหยิบมันกลับบ้าน เพราะเธอจะตามไปทวงของบางอย่าง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับฝน เด็กหญิงชั้นป หก ที่ชอบเข้าไปเล่นในห้องเก็บของหลังโรงเรียนเก่า ห้องนั้นมืดอับชื้นและมีตู้ไม้เก่าๆสูงท่วมหัวตั้งอยู่มุมห้อง วันหนึ่งฝนเข้าไปค้นหาหนังสือเก่าตามที่ครูสั่ง แล้วมือของเธอก็ไปโดนอะไรบางอย่างข้างหลังตู้ เป็นตุ๊กตาไม้ตัวเล็กเท่าฝ่ามือ สลักหน้าตายิ้มแต่สีลอกหลุดจนดูคล้ายคนร้องไห้ เธอหยิบมันใส่กระเป๋าโดยไม่คิดอะไร คืนนั้นเธอเริ่มได้ยินเสียงประหลาด ก๊อกแกรกก๊อกแกรก คล้ายกับมีใครเดินเท้าเปล่าอยู่บนพื้นไม้ใกล้เตียง เธอลืมตาขึ้นแต่ไม่เห็นอะไร คืนต่อมาเสียงนั้นชัดเจนขึ้น เสียงฝีเท้าเล็กๆกับเสียงกระซิบแผ่วว่า ของฉันอยู่ไหน ฝนกลัวมากเล่าให้แม่ฟังแม่บอกว่าอาจจะฝันไปเพราะเธอเล่นจนเพลียแต่ฝนแน่ใจว่าเธอไม่ได้ฝัน คืนนั้นเธอฝันอีก ในฝันเธอเห็นเด็กหญิงคนหนึ่ง สวมชุดนักเรียนยุคเก่าผิวซีดตัวเปียกโคลนยืนอยู่หน้าตู้ไม้แล้วพูดกับเธอว่า หนูเอาของฉันไป หนูต้องคืน บางอย่าง ฝนสะดุ้งตื่นแล้วพบว่าตุ๊กตาไม้นั้นไม่อยู่ในกระเป๋าอีกต่อไป แต่มันไปอยู่บนหมอนของเธอ วันรุ่งขึ้นเธอรีบเอาตุ๊กตากลับไปวางที่เดิมหลังตู้ พร้อมกระซิบขอโทษ จากนั้นมาเสียงฝีเท้าก็หายไป แต่เด็กในโรงเรียนบางคนยังคงพูดว่า บางคืนถ้ามีใครเผลอเข้าไปในห้องเก็บของตอนเย็น อาจได้ยินเสียงตุ๊กตาไม้กระซิบว่า เอาคืนมา ตอนนี้